บรรยากาศการทำงานตอนเช้าๆก็จะประมาณนี้ครับเตรียมพร้อม,อมการเตรียมพร้อมของในมานะครับ40โต๊ะการเตรียมพร้อมของ QC ของจัดเรียง หรือคนดับไม้เจ็โมงหนาที 8ปดโมงเครื่องก็เริ่มเดินครับแปโมงพอดีประมาณนี้กัตอนเช้าสถานที่สะอาดนะครับพื้นที่ทำงานสะอาด โตเลื له, a a, ่อยทำความสะอาดมือโต้ดิแบบตัวนี้โต้สามเก้าตอนเย็นจะทำความสะอาดด้านบนหรือด้านล่างหรือใต้โตะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ที่เลื่อยใต้โตะก็ดูดขึ้นให้หมดทุกวันนะครับโตวเลื่อยก็จะอยู่ประมาณนี้ทุกวันเก็บกวาดด้านบนฝาครอบหมด เก็สับเรียบร้อยหมดทุกโต๊ะนะครับทุโต๊ะจะทำเหมือนกันหมดเสียงไซโลเปิดนะครับอือเริ่มเจ็ดโมงห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับไซโลเปิดนะให้ดูบรรยากาศการทำงานที่ผมทำงานอยู่อันนี้คือโต๊ะทำงานของเกครับประมาณนี้ โต๊ะทำงานของผมเองแล้วก็จะอยู่ใกล้ๆกับพนักงานโต้เลือ่อยนั่งบนอยู่ประมาณโต๊ะ40แล้วก็มองย้อนไปข้างหลังข้างหลังก่อนนี้ผมอยู่ที่หน้าห้องเกียร์นะครับอยู่กลางของโต๊ะพอดีแต่ฝุ่นเยอะก็เลยย้ายออกมาตรงนี้ ชมบรรยากาศนะครับเรื่องแก้ไขฉากใหม่เดี๋ยวคลิปหน้านี่แหละครับให,ให้ทำให้เสร็จก่อนเดี๋ยวผมจะมาเออลองมาทดลองใช้ให้ดูเริ่มทำงานแล้วนะครับเดี๋ยวเร,เริ่มดังก็แค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้